เอา สบายดีพ่อพี่น้อง พี่น้อง พาพี่น้องเก็บเห็ดบดพี่น้อง พี่น้อง มีแต่เห็ดบดในป่าพี่น้อง ธรรมชาติ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง พาพี่น้องเก็บเห็ดบดพี่น้อง หลายบ่พี่น้อง นี่แต่ดอกงามพี่น้อง แต่เห็ดบดเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องเบิ่ง ดอกงามสวยๆ ทั้งนั้นพี่น้อง ธรรมชาติหลายบ่พี่น้อง เบิ่งพี่น้อง เชี่ยวอ่อนพี่น้อง มา มา มาพี่น้อง เก็บนำกัน นี่เนาะพี่น้อง เอ้ย พี่น้องเอ้ย ไอ้ธรรมชาติไปนะพี่น้อง พี่น้อง ตอนเก็บบ่ได้ถ่ายนะพี่น้องเนาะ บ่มีแนวตั้งกล้องพี่น้อง พี่น้องเว้ย ไปหาขอนไม้พี่น้อง ไปพี่น้อง เดินไปตามป่าตามดงพี่น้อง หาเก็บเห็ดบด ได้ไปแล้วกะต่าหนึ่งพี่น้อง เดินไปหาอีกพี่น้อง ปัญหาพ้อพี่น้อง คันบ่พ้อก็แม่นเมือพี่น้อง ไปเรื่อยๆ พี่น้อง เดินไปจนเมื่อยเลยพี่น้อง ตอนนี้พ้อหมู่ใหม่อยู่ ก็สิบ่เห็นเนาะพี่น้อง เมือได้พอได้กินเด้อพี่น้อง ถ้าชอบนี้อย่าลืมไลค์แชร์เด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจคลิปใหม่ๆ ให้พี่น้องเบิ่งอีก พี่น้อง บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง